สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท เหรียญที่ระลึกสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน ดูเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกครับท่าน เหรียญนี้ ผ่านการใช้มาแล้วครับ ยับเยินเหมือนกันนะครับเนี่ยบุบบุบบี้บี้เยอะไปหมดเลย เป็นเหรียญที่ระลึก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี่แหละครับ ที่ใครๆก็บอกว่ามีสองบล็อกครับ ใช่ครับ มีสองบล็อกจริงๆนั่นแหละ บล็อกหนึ่งคือบล็อกจากประเทศไทยเรานี่แหละครับ อีกบล็อกหนึ่งคือมาจากประเทศอิตาลีครับท่าน ส่วนบล็อกที่หายากคือบล็อกของอิตาลีครับ ประเทศอิตาลีนั่นแหละที่ผลิตนะครับ มันสวยงามนะครับนี่ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับเอ้ย พูดผิดครับ อันนี้พระเศียรเออใช่ ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับ จัดมีราคาแพงมากเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ครับสลองสิริสิริสลองอะไรครับนี่มองไม่ชัดเจนเลย สลองศรีราชสมบัติครบห้าสิบปี กาญจนาภิเษกครับท่านเก้ามิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ นี่ครับ แล้วก็ประเทศไทย ราคาสิบบาทครับท่านเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามครับเนี่ย แบบนี้ยังไม่ทำการล้างครับ มันก็เลยไม่ใสวิงมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ อีกอย่างกล้องมันก็ไม่ค่อยดีครับ ดูครับ กรอบเฟืองสลับเรียบก็โอเคครับนี่บูบูบี้บี้ก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าผ่านการใช้มายับเยินแล้วครับ ผมก็เหรียญนี้อีกเช่นเคยครับ ได้มาสามวันแล้วครับ แต่ไม่กล้ามารีวิว เพราะว่าหาข้อมูลยังไม่ค่อยเจอเลยครับ ไม่รู้ว่าผลิตเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เจอแล้วครับ เจอข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้ว ผลิตไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญนี้เป็นปีกาญจนาภิเษกครับ เป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับ มันมีแบบนี้ลักษณะนี้เหมือนกับบล็อกอิตาลีนะครับ นี่เพราะมันจะชิดมุมเลยครับ ปากกาไปไหนแล้วครับเนี่ย จะชี้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูครับ หลุดมือไปแล้ว นี่นะครับ ดูตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ มุมนี้ครับ มันจะชิดไป นี่ครับ มันเป็นไหมมันชิดเปี้ยเลยครับนี่ดูมุมอย่างนี้ครับ ชิดเลยครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้รู้สึกจะยกขึ้นนิดนึงครับ ดูดีๆมันจะฟิชิดเปี้ยอย่างนี้แหละครับ คือเหรียญบล็อกอิตาลีเป็นบล็อกที่หายากคือราคาจะดีกว่าบล็อกไทยครับบล็อกไทยจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งครับ สูงขึ้นมาครับ จากขอบมุมนิกเกิลนี้ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ข้างบนมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับถ้าเป็นบล็อกอิตาลีนะครับ นี่แหละครับราคาที่ นักสะสมความต้องการก็ต้องแบบนี้ครับ มีบางเหรียญก็ขายได้จริงๆนะครับเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นลักษณะอะไรมั่ง เพราะว่า มันเป็นบางคนนะครับที่รับซื้อก็ต้องหาสิ่งแปลกๆมา อะไรบางอย่างสักอย่างนี่แหละครับเพื่อที่จะให้มีราคาเยอะขึ้น ผมบางอย่างผมก็ ที่ในเหรียญนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าพอรู้บ้างอยู่อาจารย์ก็เคยบอกผมแต่ผมก็ ไม่รู้เหรียญอะไรมั่งต่อมีอะไรมั่งก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องหาคู่มือจริงๆจังสักทีนะครับไม่งั้น คงจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับนี่เราต้องดูแบบนี้ครับ หางช้างนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้สวยงามนะครับนี่ห้าสิบปีครับ แล้วก็แบบนี้ครับลงวงวงตรงนี้ครับมันจะไม่มี มันจะไม่มีบุบมีบี้อะไรนะครับเพราะเป็นเหรียญที่สวยงามมากแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้ครับนี่ นี่ครับ พระพิชัยมงกุฎนี่ครับนี่ตรงนี้ครับ อะไรครับ มันจะ ให้เราดูทีเลยว่าจะ สวยงามขนาดไหนก็ต้องดูแบบนี้ครับสำหรับเหรียญนี้ผมมั่นใจเลยว่า เป็นเหรียญบล็อกอิตาลีแน่นอนครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับ ท่านนั่นแหละจะเป็นคนที่ได้เงินหมื่นนั้น ได้เงิน หมื่นแล้วแต่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าว่าได้เงินหมื่นเลยมันเป็นบาง บางร้านครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าร้านไหนเป็นรับซื้อ แต่ว่า มันอยู่ที่ถ้าเราเข้าไปเฟซบุ๊กครับเราลงเฟซขายเลยครับลงเฟซขายปุ๊บในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มรับซื้อขายเหรียญสิบบาท กลุ่มรับซื้อที่ระลึกเหรียญที่ระลึกอะไรบางอย่างนี่แหละครับท่านไปหาดูแล้วท่านเจอเองครับ ลงเฟซปุ๊บไปขายปุ๊บ เขาจะจะเสนอมาว่าเขาจะถามราคามาเท่านั้นเท่านี้ท่านก็บอกเขาไป แล้วเราก็ทำการตกลงกับเขา ผมรับรองเลยว่า ราคา มากกว่าหน้าเหรียญถึงสิบเท่าแน่นอนครับท่านยังต่ำก็ตกเป็นร้อยแน่นอนครับสำหรับเหรียญบล็อกอิตาลีนะครับ รับรองไม่ได้อยู่อยู่แค่ราคาหน้าเหรียญแค่สิบบาทแล้วนะครับมากกว่านั้นแน่นอนครับเป็นสิบเท่าเลยครับ เพราะผมเคยเจอมาแล้ว ผมไปประมูลกับเขา อีกอย่างเขาไปใช้วิธีประมูลครับสุดท้ายแล้วคนที่ประมูลไปประมูลมา ได้สามร้อยกว่าบาทครับบล็อกบล็อกอิตาลีนี่นะครับผ่านการใช้มายับเยินเหมือนกับเหรียญนี้แหละครับท่าน อันนี้เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเพราะว่า ของอย่างนี้มันอยู่ที่ เรา หาวิธีที่จะ ค้าขายของเราเองครับกับแต่ว่าต้องไว้ หาคนที่พอไว้ใจได้หน่อยนะครับไม่งั้นจะโดนหลอกเหมือนผมนะครับผมเคยเจอมาแล้ว ครั้งหนึ่งเอาเหรียญแบบนี้แหละครับที่สวยๆแบบนี้นะครับลงมาแต่พอเอา มาให้ผมจริงๆเละมากดูไม่จืดเลยครับคือเป็นเหรียญปลอมไปเลยนะครับแต่ตอนนั้นมันเป็น หนึ่งบาทช้างสามเศียรครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ แต่แบบนี้ผมยอมรับเลยว่า โอเคนะครับ ขายได้จริงนะครับ